สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวัยรุ่นทุนน้อยครับ วันนี้เราก็พาทีมงานทำงานหน่อยครับ หลังจาก จอดไปนานครับ จอดไปนาน เราก็มีงานมาให้ทำครับ น้องชายเรียกใช้บริการ6ล้อเราก็พามาทำครับพี่น้อง ขอวิ่งดินครับ วันนี้งานเที่ยวครับ งานเที่ยว น้องชายถมที่ตัวเองครับ แต่ว่าขาดรถ6ล้อครับ ก็ จัดให้ครับ จัดให้ ผมจัดให้ครับ น้องชายขอมาผมจัดให้ครับ ก็วิ่งผ่านหมู่บ้านเล็กน้อยครับ ก็จะว่ากันครับ ทำมาหากินเนาะช่วงนี้ครับ ก็มันออกได้ทางเดียวครับ ออกได้ทางเดียว ก็ไม่รู้ว่าจะออกทางไหนครับ มันออกได้ทางเดียวจริงๆ ก็เบาๆเอาครับ เวลา อยู่ถนนหนทางในหมู่บ้านก็เบาๆครับ โอ้ย อีพ่อข่อยเจ้าบ่แอบให้ก่อนเลยเนาะ รถเก๋งก็ได้ นี่ครับ ถึงที่ขุดแล้วครับ เราก็จะจอดรถแถวนี้ครับ แถวนี้ โอ้ น้องชายเอารถออกไปแล้วครับ เราก็จะจอดรถไว้แถวนี้ครับ ลมๆ ลมๆ จอดลมๆครับ เดี๋ยว เก็บกงเก็บของกันครับ เดี๋ยวไปเจอกัน นี่ครับ เราก็ถึงบ่อแล้วครับ เดี๋ยวไปดูก่อนว่า จะเข้าแบบไหนไปแบบไหนไปยังไง เดี๋ยวรอดูกัน บอกเพื่อนนั่นสี่ตักครึ่ง ซ้ำนี่แหละ ตักซ้ำนี่แหละสี่ตักครึ่ง สวัสดีครับสวัสดีครับนี่ครับนั่นนั่นนั่นเล่นนะวันนี้ ให้เบ้าให้เบ้าน้ำเนี้ย โอ้เล่นไป นี่ครับ สวยงามตามมองเนี่ย
วิดีโอว่าไป
แมนไปลง YouTube กันเดี๋ยวมีคลิป ใส่อีกก็ได้ใส่อีกก็ได้ ไปบอกคนใส่อีกก็ได้
อันนี้ครับ
บอกคนใส่อีกก็ได้ นี่ครับ เปิดทาง
จักหน่อย
ดินใส่ดินใส่ โอ้โห เบาเด้อลูกพี่ เบาเบาเบา นองนะครับ เบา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  เบาเบา
ค่อยๆไปบ่ไหวไม่ไป
แม่น เลี้ยนออกไปหุ่นได้บน โอ้แต่เสาด้วยประมาณไงคุ้มดีเลย อ้าวเอาแล้วบานเนี่ย โอ้ไงกุ๊บเนี่ยมีสิทธิ์เผาข้างขาดได้ ก็ 5G ครับตัวนี้ 5G เห็นว่ามันผ้าออกนี่ เกียร์สองเลย เดี๋ยวเรามาดูครับว่าจะใส่กันกี่ตัก เปิดบอครับก็ วิ่งง่ายๆเด้อหลับเลื่อนหลับเลื่อนเด้อปู่ย่า ลูกหลานมาทำงานให้ครับ ครับ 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 ไอ้ครับไอ้ สิกินหมูพลอยหรือกินหมูหยาบมันเนี่ย สิกินหมูพลอยหรือหมูหยาบ
ยามนี่ครับ
เนี่ยครับ นำทีมโดยเสียตีครับ รถมาลำห้องไปใส่ไง เตรียมอีกละโอ้ฮะ โอ้ลูกน้องเสียตีเน่าอีกแล้ว นี่ครับ ไปบ่เป็นแล้ววัน โอ้ 5G ครับ130สวยงามครับ นี่ครับ เกตได้เหรอ โอ้ เดี๋ยวเลย นี่ครับ อัดกล้องอัดกล้อง ไถรถไถรถตักรถตักรถไถ มาแล้วครับสมอของเรา มา เอก อ๋อ อัดกองเลยครับ ตัวนี้195 4ไป เดี๋ยวเราดูหน้างานกันก่อนครับโอ้ เกียร์รุด ดูหน้างานก่อน มาแถวนี้ด้วยเด้อปัดเลยเผื่อมันมีรถเข้ามาอีก
อันนู้นเดี๋ยวจะฝังเดี๋ยวไว้ลงที่หลังอันนู้นน่ะ
ครับ
เอานี่ออกไว้ก่อน
เอาตัวนี้ออกก่อนก็ได้
มีที่ลงไง
เนี่ยครับก็ ให้แกปัดเนียนๆก่อน โอ้เร็วจัดครับพี่น้อง เร็วจัดเร็วจัด ก็ดีครับมีแมคโครยืนหน้างานเชียริง ก็ดีโอเค เร็วจัดครับอยู่หน้างาน เอาโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวดูหน้างานกันก่อน สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ